เด็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่า
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
น้องอยู่บูมเด็กเซียนครับ
ก็อยู่ที่นนทบุรี มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีตะวันฉายมีมนแคนยอดปิโต
ก็คือ ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
12ครับ
เราสูงเท่าไหร่
140ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
32ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับสแกนเงิน เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาป่ะ เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
มวยเข่าดุดันครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ตามเกมบนเวทีครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะยังเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยมั้งยัง
ต่อยแล้ว
กี่ไฟต์ละ
ไฟเดียว
ไฟต์หนึ่งวันนั้นต่อยที่นี่นะ
ที่นี่
วันนั้นเราเจอกับ
โจโจ้
โจโจ้วันนั้นต่อยเวทกันเท่าไหร่
29
29วันนี้ต่อยเวท
31ครับ
31เมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
พอดีครับ
มาสบายเลยพอดีพอดีเลยเนาะ แล้วอย่างวันนั้นที่ต่อยไปแล้วกับวันนี้ร่างกายเราเป็นไง
ก็ได้ขยับมาครับ
ตอนนี้ร่างกายเป็นไง กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
100% ครับ
100%แล้วเนาะ สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรเลยใช่ปะ
ครับ
หรือว่าพร้อมเย็นนี้เล่นได้เลย เราต่อยมวยมานี่ทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
60ครับ
กี่ไฟต์เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
หนองบัวลำภูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝาก FC แฟนคลับช่วยติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับเย็นนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมครับผม